หน้าใสไปเกาหลีกับฮอตเกนาบูและหอยเหลืองหอยเขียวค่ะ
เย้
เย
ยอด้เยี่ยมไปเลยรู้ไหมว่าต้องทำยังไงบ้าง
ครับ
บอกเลยกติกา
กิจกรรมของเรานะครับเพียงแค่คุณถ่ายภาพ before after เออ
จ้ะ
before แบบว่าสุดๆน่ะสุดติ่งอ่ะแต่ว่า
เออ
after เนี่ยจะต้องเห็นถึงความแตกต่างอย่างชัดเจน
ก็คือจะมีผลิตภัณฑ์สองตัวให้เลือกนะคะ ถ้าเกิดว่าใครมีฮอตเกนาโม
ใช่ ฮอตเกนามู
อ่า
ถ่ายคู่กับฮอตเกนาโม
before after
ครับ
อ๋อ
เด็ดๆนะจ๊ะ
ใช่แล้วใครมีหอยเหลืองหอยเขียวแบบนี้ก็ถ่ายรูปคู่กับหอยเหลืองหอยเขียวแบบนี้เป็น
โอเค
before after สุดติ่งเช่นเดียวกันค่ะแล้วถ้าเกิดว่าใครที่ถ่ายคู่กับฮอตเกนามูแล้วนะคะอย่าลืมแท็กไปที่
ครับ
ฮอตเกนามู
ตึง
underscore official
เย้วู้
และใครที่ถ่ายคู่กับหอยเหลืองหอยเขียวนะคะก็อย่าลืมแท็กไปที่น้องนะคะกับนีด้าช็อป
ลิซ่าชอป
สองร้านนี้เขาดีนะขายของแท้
ใช
ถูกต้องเลยนะครับและแน่นอนเราจะทำการคัดเลือกนะ
ใคร่ไม่มีใคร
ค่ะ
ครับน้องๆที่ส่งเข้ามาเนี่ยเดี๋ยวเตรียมลุ้นเลยนะครับเราจะทำการคัดเลือกจนถึงวันที่
สิบห้าสิงหาคมนี้ค่ะแล้วก็เราจะได้ไปเที่ยวด้วยกันในช่วงต้นเดือนกันยายนแล้วเดี๋ยวบอกก่อนนิดนึงนะคะว่าของรางวัลมีอะไรบ้างอ่า
ครับ รางวัลที่หนึ่งนะครับจะได้รับนะครับสิทธิ์ในการที่จะไปเที่ยวกับพวกเรานะครับกับแก๊งขยี้นะครับและอีกหนึ่งท่านประเทศเกาหลีครับคุณสามารถพาเพื่อนมาด้วยได้เพราะบางคน
หนึ่ง ได้ ที่ไหนครับ โอเค
อ่า
คิดว่าเฮ้ยมาเดี่ยวๆเดี๋ยวแบบว่าจะเขินพวกเราคุณพาผู้ติดตามมาได้อีกหนึ่งคนครับ
ใช่แล้วก็คือผลิตภัณฑ์ฮอตเกนามูนะคะหนึ่งคนและเพื่อนอีกหนึ่งคน
โหจัดหนัก เพื่อนอีกหนึ่งคนเป็นสอง
อ่า
หอยเหลืองหอยเขียวหนึ่งคนและเพื่อนอีกหนึ่งคนเป็นสองคน
คน สรุปทริปนี้มีสี่คนสำหรับผู้โชคดีทางบ้านนะครับอย่างนี้ห้ามพลาดเลยกับการรีวิวครั้งนี้
ใช่แล้ว ค่ะแต่ว่ามีแก๊งขยี้อีกเยอะเลย
อ่า ใช่
อ่า
เออนี่เราเราเรา
แล้วไปกัน
confirm แล้วเราซื้อตั๋วแล้ว
ใช่แล้ว
ใช่
ไอ้ยะ
อยาก
ค่ะแล้วก็อีกสิบรางวัลนะคะเราแบ่งเป็นห้ารางวัลสำหรับหอยเหลืองและห้ารางวัล
ครับ
ห้ารางวัลสำหรับ
สำหรับฮอตเกนามู
ใช
อ่านะครับคุณสามารถที่จะส่งมาได้นะครับและถ้าหากว่าคุณได้รับรางวัลที่ไม่ได้ไปเกาหลี
่
จ้ะ
สามารถมาร่วมสนุกกับเรานะครับเพราะห้ารางวัลนี้เราจะพามาร้องเล่นเต้นกับพวกเราครับ
ใช่แล้วก็คือห้ารางวัลนี้นะคะสามารถพาพาเพื่อนมาได้หนึ่ง
ครับ อ่า
ใช่หนึ่งคน
คนเช่นเดียวกันห้ารางวัลนี้ก็พาเพื่อนมาได้อีกหนึ่งคนเช่นเดียวกันแล้วเดี๋ยวเราจะมาปาร์ตี้ลองเล่นขยี้กันเองกับแก๊งขยี้
โอ้โห
ใช่แล้ว
นั่นเอง
รับประกันความมันนะครับแล้วจะมีการถ่ายโซเชียลกับพวกเราด้วยอ่
แน่น
ต้องเท่านั้นไม่
า
อน
พอนะคะเดี๋ยวเราจะมี gift set แจกกันด้วยค
ครับ
ใช่เราจะให้ไปใช้กันเป็นปีเลยแหละ
่ะ
นี่
เออ